สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอกระต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการทานชาประสะน้ำนมค่ะ ของเราจะเป็นแบบซองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณแม่ได้รับชาประสะน้ำนมแล้วนะคะ คุณแม่ก็ต้มน้ำในกระติกน้ำร้อนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นำถุงชานะคะ หนึ่งซองลงไปแช่ในกระติกน้ำร้อนเลยนะคะ หลังจากนั้น ห้า นาทีก็เริ่มกดทานได้นะคะ แล้วก็แช่แช่ทิ้งไว้แบบนั้นเลย ก่อนปั๊มนมนะคะ คุณแม่ก็กดทิ้งไว้ให้มันอุ่นๆ แล้วก็ดื่มก่อนปั๊มนมครั้งละหนึ่งแก้วค่ะ ก็คือเราจะ หนึ่งถึงสอง แก้วก็ได้นะคะ แต่ว่าชาหนึ่งซองอ่ะจะจะใช้ได้ประมาณหนึ่งวันค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ค่ะ เหมือนตอนหมอปั๊มนมเองนะคะ หมอก็จะมีกระติกน้ำร้อนสองใบค่ะ หนึ่งก็คือใส่ชาสมุนไพร ใบที่สองคือเอาไว้กดน้ำร้อนไว้ประคบเต้านม หรือเอาไว้กดล้างอะไร เอาไว้กดน้ำร้อนเพื่อใช้นะคะ เหมือนหลังคลอดเราก็จะใช้น้ำร้อนเยอะ เพราะฉะนั้นหมอก็จะมีหนึ่งใบเป็นน้ำเปล่า หนึ่งใบเป็นชาสมุนไพรนะคะ รวมเป็นสองใบค่ะ นี่เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ สำหรับคุณแม่ก็คือจะเหมือนไม่ต้องไปชงแต่ละครั้งเวลาเราจะกินก็คือเราแช่ไว้ในกระติกน้ำร้อนได้เลย หรือและถ้าบ้านใครมีต้นใบเตยนะคะ สามารถขยี้ใบเตยล้างให้สะอาดขยี้ใบแล้วก็นำมาใส่กระติกได้นะคะ เพื่อความหอมและก็อร่อย และใบเตยยังช่วยบำรุงหัวใจของคุณแม่ด้วยค่ะ